สวัสดีครับนักเรียนครับก็ในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ 13 แล้วนะครับของเรื่องของการวิเคราะห์และก็การนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณนะครับซึ่งก็เป็นคลิปสุดท้ายของบทเรียนนี้แล้วนะครับ เราก็จะพูดถึงนะครับในคลิปนี้นะครับพูดถึงเรื่องของควอไทล์แล้วก็เปอร์เซ็นไทล์ของข้อมูลนั่นเองนะครับ วัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลด้วยควอไทล์นะครับแล้วก็การวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลด้วยเปอร์เซ็นไทล์นะครับ สำหรับการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลนะครับก็จะเป็นการพิจารณาตำแหน่งที่ของข้อมูลตัวหนึ่งนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลอื่นๆที่อยู่ในชุดเดียวกันนะครับแล้วก็ที่นิยมนะครับเราก็จะแยกเป็น2ค่าด้วยกันนะครับก็คือการหาควอไทล์แล้วก็การหาตำแหน่งที่ของข้อมูลด้วยเปอร์เซ็นไทล์นั่นเองนะครับ สำหรับควอไทล์นะครับเราเคยพูดไปแล้วในตอนที่เราเขียนแผนภาพกล่องนะครับหรือ box plot ของเรานะครับซึ่งขั้นตอนแรกนะครับในการหาควอไทล์เนี่ยเราต้องเรียงลำดับข้อมูลครับจากน้อยไปมากก่อนนะครับ2ก็คือหาตำแหน่งของข้อมูลครับก็คือเป็น i คูณ n บวก1ส่วนที่4นะครับนี่คือตำแหน่งของควอไทล์นะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยได้มีการแบ่งข้อมูลออกเป็น4ส่วนนะครับเพราะฉะนั้นควอไทล์ก็จะมีควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2แล้วก็ควอไทล์ที่3นั่นเองนะครับเมื่อเราหาตำแหน่งของควอไทล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะหาค่าของควอไทล์จากตำแหน่งที่เราได้มานะครับอย่างที่บอกนะครับควอไทล์เนี่ยคือการแบ่งข้อมูลออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะครับก็จะมีควอไทล์ที่1นะครับก็มีส่วนแรกนะครับส่วนแรกก็คือ 25% แรกนั่นเองควอไทล์ที่2ก็คือส่วนที่อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับก็คือ 50% แรกนะครับ 50% แรกแล้วก็ควอไทล์ที่3ก็คืออยู่ตำแหน่งที่ ส่วนที่75นะครับก็คือ75ก็คือแบ่งออกเป็น4ส่วนในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่านะครับจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าควอไทล์ที่2เนี่ยคืออยู่ตรงตำแหน่งกึ่งกลางของข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามัธยฐานก็จะมีค่าเท่ากับควอไทล์ที่2เช่นเดียวกันนะครับนอกจากมัธยฐานเนี่ยจะทำตัวเป็นค่ากลางของข้อมูลแล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้ในการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลได้ด้วยนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่อยู่ในชีวิตจริงของเรานะครับก็จาก ข้อมูลสรุปรายงานสินค้าเกษตรที่สำคัญรายวันนะครับประจำสัปดาห์ที่1เดือนกันยายน 2564 นะครับก็ในช่วงวันที่นะครับ6ถึงวันที่10กันยายน 2564 เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับจากข้อมูลตรงนี้นะครับเราก็ต้องการหาควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2แล้วก็ควอไทล์ที่3ของราคาเฉลี่ยมะพร้าวผลแห้งต่อ100ผลนั่นเองนะครับเลือกเฉพาะส่วนที่มันเป็น ส่วนของมะพร้าวแล้วกันนะครับมะพร้าวแล้วกันในข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับเมื่อเราหาค่าควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2ควอไทล์ที่3เรียบร้อยแล้วก็อยากจะทราบว่านะครับมะพร้าวผลแห้งขนาดใดนะครับแล้วแหล่งใด ที่มีราคาเฉลี่ยของมะพร้าวผลแห้งต่อร้อยผลเนี่ยน้อยกว่าควอไทล์ที่ 1 บ้างนะครับ ก็ตอบคำถามที่ 2 ของเรานะครับ และคำถามที่3ครับแน่นอนครับเราก็ถามว่านะครับมะพร้าวผลแห้งขนาดใดและแหล่งใดที่มีราคาเฉลี่ยของมะพร้าวผลแห้งต่อร้อยผลมากกว่าควอไทล์ที่ 3 บ้างนะครับสามคำถามตรงนี้นักเรียนสามารถหยุดคลิปก่อนแล้วก็ลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับดูว่านักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาก่อนหน้าที่ได้เรียนมาหรือยังนะครับ ก็จากข้อมูลที่นะครับที่เราได้มานะครับ ถ้าเราต้องการหาควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2ควอไทล์ที่3นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเรียงลำดับข้อมูลก่อนนะครับ เราก็เรียงลำดับนะครับ ราคาเฉลี่ยของมะพร้าวผลแห้งต่อร้อยผลนะครับ จากน้อยไปมากก่อนนะครับ ก็จะได้ดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ 280 430 นะครับ 460 500 520 580 600 800 แล้วก็ 840 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหาควอไทล์ที่1เนี่ยเราก็ต้องหาตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 ก่อนนะครับ ก็เป็น1คูณ9บวก1ส่วนที่4ครับก็คือ 2.5 นั่นหมายความว่านะครับควอไทล์ที่ 1 ของเราก็อยู่ระหว่างตัวที่ 2 กับตัวที่ 3 นะครับ ก็คือใครครับก็คือ 430 กับ 460 นั่นเองนะครับนั้นเราก็นำ430 บวก 460 ส่วนที่ 2 ก็เท่า 445 บาทนั่นเองนะครับ ต่อมามาหาควอไทล์ที่ 2 ครับควอไทล์ที่ 2 นะครับ เราก็ต้องหาตำแหน่งควอไทล์ที่ 2 ครับ ก็จากอะไรครับ2คูณ9บวก1ส่วนที่4ครับ ก็คือเท่ากับ 5 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นควอไทล์ที่ 2 ก็คืออยู่ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางก็คือตัวที่ 5 นั่นเองนะครับ ตัวที่ 5 ก็คือใครครับ ก็คือ 520 บาทนั่นเองนะครับ หลังจากเราหาควอไทล์1ควอไทล์ที่ 2 แล้วก็มาหาควอไทล์ที่ 3 ต่อกันเลยนะครับ ควอไทล์ที่ 3 ของข้อมูลนี้นะครับ เราก็ต้องหาตำแหน่งควอไทล์ที่ 3 ก็เป็น3คูณ9บวก1ส่วนที่ 4 ครับ ก็คือ 7.5 7.5 ก็คืออยู่ระหว่างตัวที่ 7 กับตัวที่ 8 นั่นเองนะครับ ตัวที่ 7 กับตัวที่ 8 คือใครครับ ก็ต้องเป็น 600 กับ 800 นั่นเองนะครับ ก็เอา 600 บวก 800 และหารด้วย 2 ก็คือค่าเฉลี่ยของ 2 ค่านี้นั่นเองนะครับ ก็เท่ากับ 700 นั่นเองนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับในการหาของเราเนี่ยก็ควอไทล์ที่1นะครับก็เท่ากับ 445 ครับ ควอไทล์ที่ 2 ก็คือ 520 แล้วก็ควอไทล์ที่ 3 ก็คือ 700 นะครับบาทต่อร้อยผลนั่นเองนะครับ ก็จากข้อมูลในข้อ 1 ตรงนี้นะครับ เราก็จะไปตอบคำถามข้อที่ 2 กันนะครับว่านะครับมะพร้าวผลแห้งขนาดใดและแหล่งใดนะครับ ที่มีราคาเฉลี่ยของมะพร้าวผลแห้งต่อร้อยผลเนี่ยน้อยกว่าควอไทล์ที่ 1 บ้างนะครับ ก็นะครับ ก็จากที่ข้อมูลในควอไทล์1เท่ากับ 445 ใช่ไหมครับ ก็จะพบว่ามี 2 แหล่งด้วยกันนะครับ ก็คือผลมะพร้าวนะครับ แห้งขนาดเล็กนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็มะพร้าวแห้งขนาดคละนะครับของทั่วประเทศนั่นเองนะครับ แล้วคำถามที่ 3 ก็มะพร้าวผลแห้งขนาดใดและแหล่งใดที่มีราคาเฉลี่ยของมะพร้าวผลแห้งต่อร้อยผลเนี่ยมากกว่าควอไทล์ที่ 3 บ้างนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะได้ทั้งหมดกี่แหล่งครับ 2 แหล่งด้วยกันใช่ไหมครับ2แหล่งด้วยกันก็คืออะไรครับมะพร้าวแห้งขนาดใหญ่นะครับของอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็มะพร้าวแห้งขนาดใหญ่ของอำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับ ก็ต่อมาครับในการหาเปอร์เซนไทล์มาอะไรกันนะครับเปอร์เซนไทล์ก็จะเป็นการวัดตำแหน่งที่เช่นเดียวกับควอไทล์นะครับก็อย่างแรกเราก็ต้องเรียงลำดับข้อมูลเช่นเดียวกันครับในลำดับในการทำก็คือเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากครับหลังจากนั้นก็หาตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ครับตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์จากอะไรเอ่ยก็จาก i คูณ n บวก1ส่วนด้วย100ครับก็ i เท่ากับ1 2 3 หรือไปถึง 99 นี่เป็น 99 เพราะเราแบ่งข้อมูลตรงนี้ออกเป็น100ส่วนด้วยกันนะครับ100ส่วนด้วยกันนะครับ ก็พอได้ตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์เรียบร้อยแล้วเราก็หาค่าของเปอร์เซนไทล์ที่ i จากตำแหน่งที่เราได้มานั่นเองนะครับ ก็นะครับเปอร์เซนไทล์เนี่ยข้อสังเกตนะครับเปอร์เซนไทล์กับควอไทล์ก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับก็อย่างเช่นควอไทล์ที่1นะครับก็คือ1คูณ n บวก1ส่วนที่4ใช่ไหมครับก็คือ25คูณ n บวก1ส่วนที่100นะครับแสดงว่าควอไทล์1กับเปอร์เซนไทล์ที่25คือตำแหน่งเดียวกันนะครับ ตำแหน่งก็คือควอไทล์ที่2ครับก็เป็น2คูณ n บวก1ส่วนที่4ก็คือ50คูณ n บวก1ส่วนที่100ก็คือเปอร์เซนไทล์ที่50นั่นเองนะครับควอไทล์ที่3ก็เป็น3คูณ n บวก1ส่วนที่4ก็เท่ากับ75คูณ n บวก1ส่วนที่100ก็คือตำแหน่งที่ของเปอร์เซนไทล์ที่75นั่นเองนั่นหมายความว่าเราก็จะพบว่านะครับควอไทล์ที่1เมื่ออยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับเปอร์เซ็นต์ไทล์75ฉะนั้นค่าควอไทล์1กับ75ก็มี25นะครับก็คือเท่ากันนะครับ แล้วก็มัธยฐานนะครับก็ยังมีค่าเท่ากับควอไทล์ที่2แล้วก็มีค่าเท่ากับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่50นะครับมีค่าเท่ากันก็คือตรงอยู่ตรงกึ่งกลางของข้อมูลนั่นเองแล้วก็สุดท้ายก็คือควอไทล์ที่3ก็จะมีค่าเท่ากับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่75นั่นเองนะครับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่75นั่นเองนะครับ เทียบกันได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างกันบ้างนะครับก็ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับจำนวน30คนนะครับซึ่งมีคะแนนเต็มก็คือ100คะแนนดังนี้นะครับ จากข้อมูลตรงนี้นะครับอยากต้องการทราบว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่20นะครับ เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่50แล้วก็เปอร์เซ็นต์ไทล์75ของข้อมูลนี่คือค่าใดบ้างนะครับแล้วก็อยากจะหาว่านะครับว่าคะแนนสอบที่มีนักเรียนประมาณ20%ของห้องนะครับได้คะแนนต่ำกว่าเนี่ยเท่ากับเท่าใดนะครับ แล้วก็คะแนนสอบนะครับคะแนนสอบที่อะไรครับมีนักเรียนประมาณ1ใน4ห้องได้คะแนนสูงกว่าเท่ากับเท่าใดนะครับ3คำถามนะครับนักเรียนสามารถหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็ลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับดูว่าตัวเองเข้าใจมากน้อยเพียงไหนนะครับ ก็จากตรงนี้นะครับจากข้อมูลนะครับเรา จะเห็นว่านะครับโจทย์ได้เรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ดังนี้เลยนะครับดังนี้เลยเพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาอะไรครับหาเปอร์เซ็นต์20โดยการหาตำแหน่งของเปอร์เซ็นต์20จากเลยครับ20คูณ30บวก1ส่วนได้100นะครับก็คือ 6.2 นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่า เปอร์เซ็นต์ที่20 อยู่ระหว่างตัวที่ 6 กับตัวที่ 7 นั่นเองนะครับ นั่นก็คือใครครับ ก็คือใครอ่ะก็คือ 60 กับ 62 นะครับ เพราะงั้นในการหาตรงนี้นะครับ ก็เราก็ต้องหาเลยครับ ต้องหาว่าผลต่างระหว่างข้อมูลตำแหน่งที่ 6 กับตำ7เนี่ยเท่ากับอะไรครับ ก็ 62 ลบ 60 นะครับ ก็คือ 2 นั่นเองนะครับ แล้วก็หาผลต่างระหว่างข้อมูลตำแหน่งที่ 6 กับเปอร์เซ็นต์ไทล์20 นะครับ ก็คือ 6.2 ลบ 6 ก็คือ 0.2 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่านะครับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 20 ก็เท่ากับ 60 บวก 0.2 คูณกับ 2 นะครับ ก็คือ 60.4 นั่นเองนะครับ 60.4 นั่นเองนะครับ ต่อไปครับหาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 50บ้างครับ เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 50 นะครับ ก็เป็นไงครับ ก็ 50 คูณกับอะไรครับ 30 บวก 1 ส่วนด้วย 100 นะครับ ก็คือ 15.5 นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ระหว่างนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ระหว่างตัวที่ 15 กับ 16 นะครับ ก็คือใครครับ ก็คือค่ายก็ต้องเป็น 74 กับ 75 นั่นเอง ก็นำอะไรครับ ตรงนี้เนี่ยก็ได้ 15.5 ใช่ไหมก็หาค่าเฉลี่ยระหว่าง 74 กับ 75 ได้เลย ก็คือ 74 บวก 75 แล้วหารด้วย 2 ก็คือ 74.5 นั่นเองนะครับ ครับ ก็ต่อมาก็หาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 75 บ้างแล้วกันนะครับ 75 ก็หาตำแหน่งก่อนครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ 75 คูณ 30 บวก 1 ส่วนด้วย 100 ครับ ก็คือ 23.25 ครับ เพราะฉะนั้นนะครับเปอร์เซ็นไทล์ที่ 75 ก็อยู่ระหว่างตัวที่ 23 กับตัวที่ 24 นะครับ ก็คือระหว่าง 82 กับ 85 นั่นเองนะครับงั้นก็หาผลต่างก่อนครับ ผลต่างระหว่างตำแหน่งที่ 23 กับ 24 ก็คือ 85 ลบ 82 นะครับ ก็เท่ากับอะไรครับ 3 นั่นเองนะครับ แล้วก็หาผลต่างระหว่างตำแหน่งที่ 23 กับเปอร์เซ็นไทล์ที่ 75 นะครับ ก็คือ 23.25 ลบ 23 ก็คือ 0.25 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่านะครับเปอร์เซ็นไทล์ที่ 75 ก็เท่ากับ 82 บวกกับ 0.25 คูณกับ3นะครับ ก็คือ 82.75 นั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ค่านะครับทั้ง 3 ค่าขอสรุปอีกครั้งหนึ่งครับเปอร์เซ็นต์ไทล์20 ของเราก็คือ 60.4 ครับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 50 ก็คืออะไรครับ 74.5 แล้วก็เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 75 ก็คือ 82.75 คะแนนนั่นเองนะครับ ก็จากที่เราหาทั้ง 3 ค่าเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปตอบคำถามข้อที่ 2 กันนะครับ ว่าคะแนนสอบที่มีนักเรียนประมาณ20%ของห้องได้คะแนนต่ำกว่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะพบว่าก็คือค่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 20 นั่นเองนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 60.4 คะแนนนั่นเองนะครับ แล้วก็คะแนนสอบที่มีนักเรียนประมาณ 1 ใน 4 ของห้องได้คะแนนสูงกว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็คืออะไรครับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 75 นั่นเอง ก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ 82.75 คะแนนนั่นเองนะครับ นะครับพอสังเกตนะครับเราก็จะเห็นว่าในการหาควอไทล์แล้วก็เปอร์เซ็นไทล์นะครับสามารถใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลได้นะครับถึงแม้ว่าข้อมูลนั้นนะครับจะมีค่านอกเกณฑ์ก็ตามนะครับเนื่องจากว่าการหาควอไทล์และเปอร์เซ็นไทล์นั้นสามารถจะใช้พิจารณาเนี่ยเพียงแค่ตำแหน่งของข้อมูลเท่านั้นนะครับ จากที่เราเรียนรู้นี้นะครับขอทบทวนอีกครั้งนะครับสิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลครับที่สำคัญและที่นิยมใช้ก็คือมีควอไทล์แล้วก็เปอร์เซ็นไทล์นะครับ การหาควอไทล์ครับก็คือเราต้องเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปหามากนะครับการหาตำแหน่งควอไทล์ก็ i คูณ n บวก1ส่วนที่4นะครับโดยที่ควอไทล์ของเราจะมีด้วยกัน3ค่านะครับคือควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2แล้วก็ควอไทล์ที่3นะครับแล้วเมื่อเราได้ตำแหน่งที่ของข้อมูลเรียบร้อยเราก็จะไปหาควอไทล์ที่ i นั่นเองนะครับควอไทล์ i ที่เราได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นก็นะครับเราก็จะพบว่าในการหาควอไทล์คือการแบ่งข้อมูลออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะครับคือส่วนละ 25% เท่าๆกันหรือ1ใน4นั่นเองนะครับ1ใน4นั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งเราก็จะพบว่าในตำแหน่งตรงกลางนะครับของข้อมูลเนี่ยก็คือควอไทล์ที่2นะครับก็จะมีค่าเท่ากับมัธยฐานส่งผลให้มัธยฐานเนี่ยก็สามารถใช้ในการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นไทล์ของเราครับเปอร์เซ็นไทล์ก็ในการหาครับ ก็สามารถหาโดยการครับเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปหามากเช่นเดียวกับควอไทล์นะครับเพราะเป็นการวัดตำแหน่งที่ถูกไหมครับ2ก็คือหาตำแหน่งจาก i คูณ n บวก1ส่วนได้100ครับจากควอไทล์ส่วนที่4ก็เนื่องจากควอไทล์เนี่ยแบ่งข้อมูลเป็น4ส่วนแต่เปอร์เซ็นไทล์แบ่งข้อมูลออกเป็น100ส่วนนะครับก็ส่วนได้100นะครับโดยที่ เปอร์เซ็นไทล์ของเราก็จะมีเปอร์เซ็นไทล์ที่1 2 3 ไปถึงเปอร์เซ็นไทล์ที่99นะครับแล้วก็พอเราได้ตำแหน่งปุ๊บเราก็จะหาค่าของเปอร์เซ็นไทล์ที่เราต้องการหานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างควอไทล์กับเปอร์เซ็นไทล์นั่นก็คือควอไทล์ที่1ของเรานะครับก็จะเท่ากับเปอร์เซ็นไทล์ที่75ครับ มัธยฐานก็จะเท่ากับควอไทล์ที่2แล้วก็เท่ากับเปอร์เซ็นไทล์ที่50นะครับแล้วก็ควอไทล์ที่3ของเราก็จะเท่ากับเปอร์เซ็นไทล์ที่75นะครับเปอร์เซ็นไทล์ที่75นั่นเองเนื่องจาก แต่ละค่านั้นมีอยู่ในตำแหน่งที่เหมือนกันนั่นเองนะครับ จากที่เราได้ดูคลิปตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับครูก็อยากให้นักเรียนลอง ทำแบบฝึกหัดที่13ดูนะครับว่านักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหามากน้อยเพียงใดนะครับ หรือลองไปศึกษานะครับทบทวนความรู้จากใบความรู้แล้วก็ใบกิจกรรมนะครับที่13ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ